สวัสดีทุกคนครับ เอาวันนี้มาพูดถึงนะครับ สวัสดีทุกคนครับ เอาคลิปนี้มาพูดถึงในเรื่องของข้อสงสัยนะครับ วันนี้นะครับที่เปิดให้ยืนยันตัวตนนะครับ ในเรื่องของสิทธิ์ คนละครึ่งพลัสนะครับ บางคนนะครับ รอสามวันนะ อ่า หลายๆคนเจอรอสามวันนะครับ กรณีที่รอสามวันเนี่ยทุกคน พี่หนุ่มหาข้อมูลมาแล้วก็คือว่าพี่หนุ่มก็เป็นนะ ก็คือ เฟสห้าครั้งล่าสุดเนี่ย คนที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์เฟสห้านะครับ ก็คือเหมือนกับ รายใหม่ที่เพิ่งเข้าใหม่นะครับ เขาจะต้อง ตรวจสอบก่อนนะครับ จึงจะต้องใช้เวลาสามวันในการตรวจสอบนะ อันนี้ ไม่ไม่แน่ใจว่า มีใครเจอมั่งนะครับนะ แล้วก็ใครมีข้อมูลข้อเท็จจริงยังไง ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เพื่อคลายข้อสงสัยให้กับเพื่อนเพื่อนหลายๆคนนะครับ ที่สงสัยว่า บางคนก็คือว่า ได้เลยนะ สองพัน นะครับ บางคนก็ได้เลย สองพันสี่ร้อย อย่างเงี้ย สองพันสี่ร้อย ทำไมต่างกัน บางคนได้ สองพันสี่ร้อย ทำไมได้ สองพัน ใช่ไหมเนาะ สองพัน เนี่ยคือคนที่ไม่ได้เสียภาษี ไม่ได้ยื่นเสียภาษีเนาะ แต่คนที่ได้ สองพันสี่ร้อย นี่คือคนที่เข้าสู่ระบบการยื่นเสียภาษีนะครับ ก็จะได้มากกว่านั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็คือมาคลายข้อสงสัยให้กับหลายๆคนนะครับว่า ทำไมถึงเอ่อ เขาเรียกอะไร ไม่ได้เหมือนคนอื่น ทำไมต้องรอสามวันใช่ไหม นะครับ พี่หนุ่มไปหาข้อมูลมานะครับ ล่าสุดก็คือว่า ที่ต้องรอสามวันเนี่ย เหมือนกับว่า เราเข้าระบบใหม่นะครับ เพราะครั้งล่าสุดเนี่ย เฟสห้านะครับ คนละครึ่งเฟสห้าครั้งสุดท้ายล่าสุดเนี่ย เราไม่ได้เข้าไปใช้สิทธิ์นะครับ มันก็เลยเป็น คนใหม่นะครับ ระบบเขาจะต้องตรวจสอบนะครับ เนาะ ก็ ขอให้ทุกคนที่ได้รอสามวันเนี่ยขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเนาะ ให้ได้รับข่าวดีทุกคนนะครับ ใครมีความคิดเห็นหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงนะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์นี้ได้นะครับเนาะ เพื่อเป็นการแบ่งนะครับเขาเรียกอะไร แบ่งปันนะครับ ประสบการณ์หรือว่าความรู้ให้กับ ท่านอื่นๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็มาเห็น คอมเมนต์ต่างๆนะครับ ผมเนาะ สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เนาะ แล้วก็ทำไมต้องแบบว่าบางคนเนี่ยยืนยันผ่าน และบางคนเขาเรียกอะไรไม่ผ่าน ก็คืออย่างนี้นะครับ กรณีที่การมีการเปลี่ยนบัตรประชาชนนะ ใช้ใบใช้บัตรใหม่นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นบัตรเก่าหมดอายุใช่ไหมอ่า เหล่านี้นะครับคือเกี่ยวกับบัตรประชาชนเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลง หรือเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์เปลี่ยนแปลงเครื่องโทรศัพท์นะก็จะต้องยืนยันตัวตนใหม่นะครับนะถ้าทำด้วยตัวเองไม่ผ่านก็จะต้องไปติดต่อ เจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ นี้นะครับผมเนาะอันนี้ก็ได้ข้อมูลมาเช่นเดียวกันนะครับนะก็คือพี่หนุ่มเนี่ยพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าอยู่เรื่อยๆนะครับนะสำหรับใครที่เจอปัญหายังไงก็เอามา แชร์ประสบการณ์นะครับจึงเอามาพูดในคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ